ของที่สุดแล้ว
แบรนด์ที่เป็นกระแสยอดฮิตของพ่อพ่อแม่แม่มากๆเลยก็ต้องแบรนด์นี้เท่านั้นค่ะ
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไวตาเนเจอร์พลัสนั่นเองครับตอนนี้เขาทำมา10
ใช่
สูตรแล้วนะ
เร็วมากหัวจะรดเท้าเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าจะบอกว่าไวตาเนเจอร์พลัสเขาโดดเด่นเรื่องของการเอาสารสกัดจากธรรมชาติมาตอบโจทย์ปัญหาพ่อจ๋าแม่จ๋าทั้งบ้านเนี่ยแหละแล้วเวลาเขาคิดเขาคิดจริงจังนะ
ครับผม ใช่
เขาสกัดออกมาเป็นแบบ softgel ที่ทานได้ง่ายเลยแล้วก็ดูแลสุขภาพพ่อจ๋าแม่จ๋าคนไทยทั่วทั้งประเทศเลย
เอาง่ายๆนะดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่ศีรษะ
ใช่
ยันข้อเลยฮะ
คือมีทุกอย่างอะถ้ามีทุกอย่างจริงๆไม่เชื่อลองดูนะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยสูตรไวตาคาโมไมล์สำหรับคนที่หลับยากมีปัญหาเรื่องการพักผ่อนถัดมาด้านนี้เลยนะคะเอาไวตาพรมมีอันนี้เรื่องอัลไซเมอร์ละนะคะด้านนี้ต่อเนื่องอันนี้ออกใหม่ออกใหม่ออกใหม่อันนี้ไวตาลูทีนซีแซนทินก็คือดูแลดวงตาโดยเฉพาะนะคะถัดมาด้านนี้ค่ะก็คือเป็นไวตาใบหม่อนนะคะดูแลเส้นเลือดหัวใจด้านนี้ค่ะถัดมาเลยเป็นไวตากระเทียมนะคะดูแลเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดลดไขมัน
โอ้ ครับ
และด้านนี้ค่ะเป็นไวตาตังกุยปรับฮอร์โมนค่ะ
ถ้าเป็นเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้องตัวนี้ครับไวตากระชายขาวแต่ถ้าบำรุงตับไวตาตรีพลาครับส่วนแผลในกระเพาะอาหารต้องตัวนี้เลยครับกรดไหลย้อนไวตาขมิ้นชันผสมขิงครับและสุดท้ายตัวนี้ครับไฮไลท์เลยนะฮะช่วยเรื่องกระดูกและก็ข้อไวตางาดำนั่นเองครับ
เห็นป้ายนี้ไหมล่ะคะขายดีอันดับหนึ่ง
1